สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระในบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรก ในงานสมโภชศาลหลักเมืองนะครับ จังหวัดอุดรธานี ปี 2541 ถึง 2542 นะครับ ถ้าเป็นข้างกล่องก็จะระบุเป็นปี 2542 นะครับ เหรียญที่ออกแบบได้ สวยงามนะครับ ตรงกลางจะเป็นแอ่งนะครับ เหรียญไม่เรียบนะครับ เหรียญไม่เรียบ ตรงกลางเป็นแอ่งนะครับ เป็นเหรียญปั๊มครับ ขอบตัด ไม่มีห่วงนะครับ เป็นเหรียญค่อนข้างใหญ่ เทียบกับเหรียญ5 บาทเล็กนะครับ เนื่องจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ มีตราประจำจังหวัดก็เป็นรูป ท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วนะครับ จึงได้มีการจัดสร้างเหรียญ ขึ้นมา เป็นที่ระลึกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหรียญ เป็นรูปหลักเมืองนะครับศาลหลักเมือง ตัวหนังสือล้อมรอบนะครับ สมโภช พระหลักเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับ มีการจัดสร้างอยู่หลายเนื้อนะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อสามกษัตริย์นะครับ แล้วก็เนื้อทองแดง แล้วก็จะมี ผงด้วยนะครับเนื้อผง ส่วนจำนวนการสร้างก็ ไม่แน่ชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญดีน่าเก็บนะครับ ออกแบบได้ก็สวยงาม ตัวหนังสือนี่จะเป็น ไม่นูนนะครับตัวหนังสือ เหมือนเซาะลงไปนะครับเป็นร่อง พระเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับก็มี พระอาจารย์อิฐนะครับวัดจุฬามณีนะครับ เจ้าตำรับท้าวเวสสุวรรณ เพราะนั้นก็น่าใช้แน่นอนนะครับ สวยๆ อย่างนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ภาพก็ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีเสน่ห์ ไม่มีโค้ดใดๆนะครับ ครับ คมชัดนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ พระปั๊มนะครับมีขอบตัด สวยนะครับท้าวเวสสุวรรณ ในงานสมโภชศาลหลักเมืองนะครับปี41ถึงปี42นะครับเนื้อทองแดงสวยๆฝากไว้ครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ